ค่ะ เห็นแล้วแบบต้องแบบ ว้าว ต้องแบบกระโดดเนาะมันสวยอากาศดีด้วยค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่โชคดีนะคะ วันนี้แล้วรู้สึกว่าวัน อีกไม่กี่วันค่ะ ก็จะถึงวันชาติของนอร์เวย์นะคะซากุระที่นี่ก็จะบานต้อนรับ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี่นี่เป็นคนไทยบ้านเฮาคือกันจ้า นี่นี่นี่มาพากันมาไทย ดอกซากุระมาเจอกันในเมืองโดยไม่ได้นัดหมาย นี่จ้า นี่จ้า จะให้ดูนะคะมนุษย์มาเจอเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคนไทยนะคะ นี่เลย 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 สวยมากไหมคะ ทิวลิปสีส้มคือสวยมากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลกับแม่นุชนะคะ วันนี้แม่นุชพาเข้ามาในตัวเมืองเบอร์เกนค่ะแม่นุชจะให้ดูนะคะท่าดา ตอนนี้ซากุระที่ Bergen Norway ก็บานแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่นุชก็เลยนี่แหละนี่แหละ ตั้งใจนะคะพาเพื่อนๆมาดูดอกซากุระค่ะที่นอร์เวย์นี่เลย สวยมากค่ะ ไม่ใช่เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศของต้นซากุระดอกซากุระที่นี่นะคะ นี่เลยบานเต็มต้นเลยแม่นุชเคยพาเพื่อนๆมาตอนที่หิมะยังไม่ละลายนะคะ จะถ่ายให้ดูว่าตอนนี้ Bergen Norway นะคะ เต็มไปด้วยต้นซากุระค่ะนี่เลย มองไปทางไหนนะคะก็จะเต็มไปด้วยซากุระสีชมพูแบบนี้ ซึ่งต้นซากุระที่ Bergen Norway ก็เหมือนหลายๆประเทศนะคะ ก็คือว่าได้เป็นของขวัญจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ดอกไม้ที่นี่นะคะ หลายๆอย่างก็เริ่มทยอยบานแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมที่จะแวะมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินชมเมืองด้วยกันค่ะวันนี้ ให้ดูค่ะ ข้างหลังแม่นุชสวยมาก อากาศวันนี้คือดีมากนะคะ เดี๋ยวแม่นุชก็จะพาเพื่อนๆเดิน เดินดูรอบๆเมือง Bergen Norway นะคะ เวลาอากาศดีๆซากุระบานคือสวยมากค่ะ เดี๋ยวตามแม่นุชมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศค่ะ มาที่มุมนี้กันบ้างนะคะ ต้นนี้ก็โหอลังการค่ะ นี่เลยนี่เลย สวยมาก สวยมากๆค่ะ ให้ดูใกล้ๆอีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะจากต้นซากุระต้นนี้ไป นี่เลยนี่เลยนี่เลยสวยมาก ให้เพื่อนๆดูจากมุมนี้บ้างนะคะสำหรับซากุระไม่รู้เดินมาจากฝั่งนู้นค่ะ นี่เลยให้ดูต้นนี้นะคะว่าอลังการแค่ไหน สวยมากค่ะเพื่อนๆนี่เลยนี่เลย เป็นซากุระนะคะที่บานน่าจะอยู่อีกสักเกือบเกือบอาทิตย์นะคะ สวยมากสวยมาก เราจะพาเดินไปดูใกล้ๆนะคะ คือสีชมพูมาก ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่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  นี่เลยนี่เลย สวยมากสวยมากไม่รู้จะบอกว่า นี่ สวยมากๆค่ะ เห็นแล้วแบบต้องแบบ ว้าว ต้องแบบกระโดดเนาะ มันสวยอากาศดีด้วยค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่โชคดีนะคะ วันนี้ละรู้สึกว่าวัน อีกไม่กี่วันค่ะ ก็จะถึงวันชาติของนอร์เวย์นะคะ ซากุระที่นี่ก็จะบานต้อนรับ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภานะคะ หรือว่า Syttende Mai ค่ะ สวยมาก สวยมากจริงๆ สวยที่สุดละ นี่เลย นี่นี่นี่สวยมากค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยมากจริง ซากุระนะคะ ได้มานั่งอยู่แบบ บรรยากาศแบบว่า นี่นี่ มีพี่มีเพื่อนถ่ายรูปให้ด้วย สวัสดีค่ะ นี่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 เป็นคนไทยบ้านเฮาคือกันจ้า นี่นี่นี่มาพากันมาถ่ายดอกซากุระ มาเจอกันในเมืองโดยบ่ได้นัดหมาย <laughs> นี่ นี่นี่นี่โอ้ยพุนนะพุนนะพุนนะ <laughs> สวยขนาดสวยมากสวยมาก ทีนี้นะคะเราก็มาดูมุมของทะเลสาบฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ไม่รู้จะให้ดูค่ะ บรรยากาศคือสดชื่นมาก ตอนนี้น้ำพุก็ เปิดแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยต้นซากุระค่ะ สวยมากนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเมืองเบอร์เกนนะคะ ในวันที่อากาศดีๆก็จะสวยประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีนกนางนวล นกเป็ดน้ำนะคะ หงส์มีไหมเอ่ยวันนี้ สวยมากค่ะ ซากุระกำลังบานเลย ใครนะคะ หรือว่าเพื่อนคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวเบอร์เกนนะคะ ต้องรีบมานะคะ ไม่รู้ว่าน่าจะบานอยู่อีก ราวๆหนึ่งอาทิตย์นะคะ บานต้อนรับวันวันชาตินอร์เวย์นะคะ ก็คือ สิบเจ็ด พฤษภาค่ะ Syttende Mai นะคะ ไม่รู้จะให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูแบบ close up กันเลยสำหรับ ซากุระนะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ แล้วก็ซากุระต้นนี้ค่ะ สวยมากค่ะ ซากุระนะคะ ใน ภาษาอังกฤษเรียกว่า Cherry Blossom นะคะ สวยมาก นี่เลยก็จะเป็นเอ่อดอกไม้ตระกูลเชอร์รี่นะคะ สวยมาก สวยมาก ยี่ แล้วมาดูช่อดอกนะคะ บานทั้งต้นเลยค่ะ นี่ ลมพัดมาเอื่อยๆนะคะ นี่จ้า นี่จ้า จะให้ดูนะคะ มนุษย์มาเจอเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคนไทยนะคะ กำลังถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆนะคะ มาพร้อมกับชุดสีสันสดใสมากๆเลยนะคะ แต่ละคนนี่ กินขาดกินขาดสวยมากสวยมาก สวยคู่กับดอกไม้กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ บรรยากาศอากาศดีๆก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคนไทยคนนอร์เวย์ค่ะ ก็จะออกมาถ่ายรูปกันนะคะ นี่เลย นี่ จะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ แค่ยืนอยู่ใต้ต้นซากุระก็มีความสุขแล้วนะคะ ความสุขง่ายๆในแบบของมนุษย์ค่ะ ความสุขที่นี่อยู่กับดอกมงดอกไม้นะคะ อยู่กับซากุระค่ะ สวยมาก สวยจนอยากให้เพื่อนๆมาอยู่ตรงนี้กับแม่นุชนะคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเสร็จจากดูดอกไม้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ วันที่อากาศดีๆ ต้องไม่ปล่อยให้ผ่านไปนะคะ ความสุขของเราอยู่ที่ตัวเรานะคะเพื่อนๆ ไปกันต่อค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไหนๆวันนี้ก็หนีลูกมาเที่ยวแล้ว ดอกไม้สวยอากาศดีๆนะคะ ความสุขของเราก็อยู่แค่ตรงนี้แหละนะคะ เห็นข้างหลังมนุษย์ไหม สวยมากๆเลยค่ะ อืม นี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของเมือง Bergen Norway ที่เมื่อเพื่อนๆมาแล้วก็ต้องแวะมาเช็คอิน หรือว่าถ่ายรูปนะคะ นั่นก็คือศาลาดนตรีนะคะ หรือว่า Music Pavilion นั่นเอง มนุษย์จะให้ดูว่าทิวลิปตอนนี้ก็บานแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีสันที่เขาประดับสำหรับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาค่ะ ให้เหมือนกับสีของธงชาติของนอร์เวย์นะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับ syttende mai วันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาไปดูทิวลิปสีอื่นๆบ้างนะคะ พามาดูดอกไม้ที่มุมนี้กันบ้างนะคะ ทิวลิปสีส้มคือสวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่เลยตัดกับอาคารหลังนี้นะคะ ซึ่งถือเป็นอาคารเก่าแก่ที่สวยมากๆเลยค่ะแม่นุชจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เลย มุมผ่านจากมุมตรงนั้นไปแล้วนะคะ มนุษย์ก็พาเดินมาที่มุมนี้กันบ้างนะคะ จะให้ดูว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่ นอกจากซากุระแล้วก็ทิวลิปที่กำลังบานแล้วนะคะ ยังมีกุหลาบพันปีหรือว่า Rhododendron ที่กำลังบานค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับกุหลาบพันปีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะมนุษย์พาเพื่อนๆมาเดินชมเมืองเบอร์เกนในวันที่อากาศดีๆซากุระบานแบบนี้นะคะ นี่เลย สวยมากๆค่ะ ยังไงมนุษย์ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพจคุณแม่ขาแล้วก็ทางช่องคุณแม่ขาชาแนลอยากจะดูคอนเทนต์อะไรนะคะคอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนและ support แม่นุชด้วยการ follow และกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่นุชด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจสำหรับคอนเทนต์ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วจ้า bye